ตอนเช้าครับ ฝนตกตั้งแต่ 6 ทุ่มตี 1ครับพี่น้องยังไม่หยุดเลย ก็พอดีเมื่อวานตอนค่ำเอาดังมาดักไว้แต่ว่า ไม่ได้ท้ายลงครับพี่น้องเดี๋ยวจะพามาดูดังดักกุ้งครับดักกุ้งดักปลาเพราะว่าน้ำเปิดน้ำออกจากหน้าครับน้ำคลองมันเหลือมบกครับผมก็มาพบมาปะกันเช่นเคยแล้วครับพี่น้องทางช่องท่านหมื่นคนบ้านๆครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวพาไปดูดังดักกุ้งครับ ครับพี่น้อง ดักที่มีพอตัวไหม ดักไว้แต่ว่านครับ โอ้พี่น้อง โอ้กุ้งคักๆเลยครับ โอ้ย คักเลยพี่น้องเลย แม่ เขียวแล้วครับพี่น้องเลย งานนี้ มีแต่กุ้งครับพี่น้อง อ๋อ ขึ้นคักครับพี่น้อง โอ้ กุ้ง อุ้ยกุ้งสาๆครับ โอ้ คัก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 พี่น้องเลย ไปเดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ มีข้างในเหลืออีกอันหนึ่งครับผม ไป ดูกันให้ ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวนี่น้ำลึกไป พอได้อยู่ พอได้อยู่พี่น้องเอ้ยนี่ คือคันอยู่ พอผสม กุ้ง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  นี่ มีแต่กุ้งพี่น้องเอ้ย ได้ดักไว้คืนแล้ว พอได้ปนอยู่ครับนี่กันนี่ นี่ แก้ว กุ้งสะๆครับพี่น้อง กุ้งทั้งนั้น ไปพี่น้อง เดี๋ยวกลับไปเลือกกุ้งกันครับกลับบ้านครับผม ไป ครับพี่น้อง กุ้งสะๆครับ เลือกแล้วอันนี้เอามา ใส่ตะกร้าให้มัน เสด็จน้ำครับ
เอา ครับกลุ่มกระโดดด้วย
กุ้งเต้นกุ้งเต้น
กลุ่มเต็มต้องไปกินเรากินกลุ่มกระโดด
สามชาโคโยตี้ นานพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวครับ นี่สะๆ ไปพี่น้อง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้นะครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ก็ จีทำให้จีขายหรือว่าจีทำกินก็เดี๋ยวคอยว่ากันอีกทีหนึ่งครับพี่น้องครับผม <laughs> สวัสดีครับ